ดีใจมากครับที่ได้ชกกับไอดอลของตัวเองครับถือว่านี่ผมดีใจที่สุดดีใจที่สุดในชีวิตในการชกมวยเลยครับ
ครับผม
ที่ได้ชกกับพี่บังสันแล้วก็ได้รับชัยชนะ
ทำไมทำไมถึงเป็นไอดอลของเราตอนนั้นเอ่อพี่บังสันเนี่ยอายุเท่าไหร่เราอายุเท่าไหร่
ก็ผมหัดมวยใหม่ก็เห็นเขาชกช่องเจ็ดสีแล้วครับ
อ๋อนี่คือไอดอลเราเลยนะ
ใช่ครับชอบมากครับลุยหัวใจไม่ยอมคนครับ
จังหวะที่เราเตะขาพี่บังสันเนี่ย
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นไอดอลเรานะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราเรามั่นใจไหมว่าเราจะต้องน็อกได้หรืออะไรยังไงบ้าง
ก็ผมก็ไม่ไม่ย่ามใจเท่าไหร่ครับ
อ๋อยังไอยังต้องระวังระวังอยู่นะ
ใช่ยังต้องระวังเพราะหมัดเขาอันตรายครับ
มีโดโดนหมัดพี่บังสันไปหลายตลบเหมือนกัน
หลายหมัดครับหลายหมัดก็เมาเหมือนกันครับแต่ยังประคองตัวเองได้อยู่ครับ
มองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เราชนะบางสันได้
ก็น่าจะเป็นสภาพร่างกายที่สดกว่าครับสดกว่าเขาที่เน้นครับ
ครับผม อ่าตอนนี้ถือว่าขึ้นลิฟต์มาแล้วนะชนะพี่บังสันได้ไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับผม ครับ
เราอยากเจอใครในอนาคต
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เห็นตามความเหมาะสมครับ
เจอกันหนึ่งล้านเล็กไหม
อ่า
อ๋อเจอกันทุกวันครับหนึ่งล้านเล็กครับผม
ครับผมเอ๊ะนานๆอย่างนี้เนี่ย
<laughs> หนึ่งล้านเล็กเป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยนะวันนี้นะ
ใช่ครับน้องรักครับน้องรัก
อยากนาน นานๆอย่างนี้มีโอกาสที่อยากจะไปชกศึกระดับอ่าต่างประเทศอย่างเช่นศึกวันศึกอะไรอย่างเงี้ยมีเราเรามีฝันเรามีโอกาสไหม
ก็ ถ้ามีโอกาสมีวาสนาผมก็อยากจะ
อยากจะไปอยากไปเหมือนกันใช่ไหมอยากจะไปเหมือนกันใช่ไหมศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะ
ไปชกเป็นความฝันของนักมวยทุกคนใช่ครับ
ไปสามสามสิบปีนะตอนนี้เพชรมหาชนยังไม่หมดไฟนะน้องนะ
ครับผมสามสิบยัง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 ไหวอยู่ครับ
ไหวอยู่นะพร้อมนี่มีเมียได้อีกสองคน
ยังไหวอยู่
ครับผม
อ่าจริงนะ
วันนี้
เอ้ยจริงเหรอ
วันนี้วันนี้ชัยชนะครั้งนี้นำฝากใครบ้างครับ
ชัยชนะครั้งนี้ก็ฝากลูกชายฝากพ่อแม่ฝากครอบครัวครับ
ครับผมนายใหญ่นายใหญ่อายุเท่าไหร่ครับ
นายใหญ่ก็ต้องมีหลายกำปั้นก็ยังไม่ไม่เผยเท่าไหร่ครับ
อ่าซอเอซอเอล่ะซอเอล่ะ
ยังไม่เผยครับน่าจะมีแน่นอนครับ
ยังไม่เผยนะมีแน่นอนนะ
ครับผม
เอาละครับพี่พี่ตะป๋องมีอะไรถามน้องไหม
ครับไม่มีไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากครับเพชรมหาชนรักษาร่างกายต่อนะน้อง
อ่าเอาขอบคุณมากครับ
ก็ประมาณนี้ครับนี่คือบรรยากาศของศึกมวยวันนี้ครับที่เวทีลุมพินีครับขอบคุณเพื่อนๆจริงที่เข้ามารับชมครับจริงๆแล้วเก่งก่อนเกมเราก็ทายถูกกันเป็นส่วนใหญ่นะ
นะ
อ่าเก่งก่อนเกมเราทายถูกกันเป็นส่วนใหญ่นะครับผมทุกท่านที่เข้ามารับชมจริงๆโอเคเดี๋ยวพบพอกันครับโอกาสหน้าครับ